เรื่องการ ที่คุณหูจักคุณปอคุณเมทั้งหมดนี่มีพามหาศาลก่อนมีสมบัติหลายอันนั้นนี่มีสมบัติหลายเนี่ยมีลูกชายสามก่อ มีลูกชายสามก่อลูกอ้ายลูกกลางลูกหลากะสามใจ สามใจนี่เมื่อลูกชายได้ย้ายหน้ากะวานก็ไปหาสาวตัวดีมาเป็นเม นะลูกชายก็อาวาหะวิวาหะกินแขหือ ลูกชายตัวกลางก็อาวาหะวิวาหะกินแขหือลูกชายตัวน้อยก็อาวาหะวิวาหะกินแขหือเรียสมบัติตั้งหลายตั้งโมนี่เวียงเสียง เวียงหือลูกตัวเก่าตัวกลางตัวปลายเสียง เนี่ยกำคุณเฒ่าจึงว่าจางตายมันถ่าถอนง่าวะน่ะเนาะ เอานี่ถอนง่าเสียงหมดอ่ะกำนี่โตลูกไปลูกชายตัวกลางนั่นนี่ สอโพเนี่ย นี่ปอซู อิปอเนี่ยมาอยู่กันน่ะเฮากินน่ะเฮาดอยน่ะเฮาหันเขาคล้องสมบัติน่ะปอนี่เวียงหือลูกชายกลางเวียงหือลูกชายหลาก็เบิ้นกันนี่ไปแล้วถ้าซุ้มไหลปอซุปไปนี่กุ้มเอาสุละนี่กูยิงไงเนาะใจกูยิงมันนี่ก็มีใจรวยมีหมดเนี่ย ไปถ้าซุ่มไปเนี่ยกุ้มเอาละกำนี่โตลูกชายไปโตลูกชายมาลูกชายนี่ หักมีหรือปอเฮ็ดนี่กำเนี่ยหักมีหรือปอเมล่ะ ก็ไล่ปอเมไปไปซุ้มสมาอยู่น่ะจูก็รอก็อยู่น่ะไอ้หลาแล้วก็อยู่น่ะไอ้กลางแล้ว ที่ปอนี่สมบัติก็เบียงบอกกันนี่อย่าปอก็อยู่อุ้มไรอ่ะว่ากำบนก็เมาไปหาลูกชายกลาง อยู่นานเท่าไรขึ้นลูกไปกลางขึ้นใส่สำหรับมาเดินว่าโพว่า นี่ ปอชูถ้าชูได้มันไล่ปอชูไปเนี่ยกูเมาชูละ เนี่ยตุกวันตุกวันก็ว่าเสียหูโพที่เรื่องนี่โพก็ใจโอนว่าก็หักอันมีนี่เด้อปอเมละกันเนี่ย ก็ไล่ไปทั้งนั้นกันเนี่ย ไล่ไปไปหาตัวหลา เอาอ่ะตัวหลาขึ้นผาเสียนนั่นเลยก็ดีขึ้น ใจกูยิงก็ไม่ดีว่ามันดีเนาะนี่ไฟมีเอาแพ้ได้เด้อ ขึ้นเสียมือโพเนี่ยว่า ปี ปอชูนี่ต้องเราเนี่ย สมบัติก็ปอปันบอกกันนี่มากินลอยเฮากินน่ะเฮาเนี่ยปอน่ะเมน่ะ นี่ซ้ำไปหาไอ้ปีใจเฮาอยู่น่ะมันไรน่ะถ้าสู้เนี่ยมันไรปอเมสู้ไปนี่กุมอยู่นั่นละ เอาละว่าใส่หูโพวันเดียววันเดาว่าใส่ไปว่าใส่ไปว่าใส่มาเนี่ย โพก็ ลุงอ่ะเนี่ยก็แม่ลุงหักเมหรือปอเมไล่ปอเมไปใช่ไหม กำเนี่ยปอเมมีที่อยู่อ่ะ ปอเมมีที่อยู่นี่เมาไปหาโกหาเสียวเฮิรนไต่เฮิรนเนอไปขอมันกินก็เนี่ยมีเงิน80กว่าได้ปันลูกไปเสียงบ่เนี่ยไปปิ้งกุดคอกินกันปอเม ลูกนี่ปิ้นเศรษฐีนางกองเงินกองคำไปละ ก็เนี่ยปกอบเสียวก็ว่าถือว่าไอ้เสียวเว้ย พระสัพพัญญูเจ้าเนี่ยอยู่ในอันพระเจตวันนี่ปิ้นที่ปึงของโลกปิ้นผู้โพดโลก ไปละไปหาพระสัพพัญญูเจ้าละพระสัพพัญญูเจ้าอาจจะอดแนวต่างสังจือไรจือหนึ่งเลยคือพามน่ะ ไรปุ่นตุกไรเดี๋ยวกำนี้ก็ พราหมณ์ตัวนั้นก็เข้าไปละ เข้าไปวัดเจตวันอารามเนี่ยไปไหว้สาสัพพัญญูเจ้าว่าข่อยเดสัพพัญญูเจ้า ตัวข่อยนี้ปินตุกปินพานเนี่ยใช้เงินปินตุกพระเจ้าอ่ะเมื่อนี่ตัวข่อยมีเงิน80โกดก็เนี่ยเอาเวียงหือลูกไปเสี่ยงลูกโตเก่าโตกลางโตปลาย เสี่ยงเนี่ยเดียวเนี่ยลูกเนี่ยมันต้องตัวตัวข่อยเอาอ่ะแล้วคอเป็นกิน อ๋อพาเมื่อเนี่ย อันนี้เราจะท้ากระตาจะช้อนกระทาหือบทหนึ่ง ตั้งใจเดี๋ยวไปเฮียนกระทาดีๆก่อนเนี่ย กระทานี่ว่าชื่อว่า พาม คือพามเนี่ยมือกากลางหมูกุนได้ก็คือสาทยายกาทาได้เว้ยคือว่ากาทาวันนี้เนี่ย งามไม่เต่าไว้ก็ ลูกกุนไล่หูจักกุนปอกุนเมหายเลอไม่เต่า ไม่เต่านี่ติปลาเตาเอาย่ำ ก็ยังไหลว่ามาที่มาคบเอาบุ๊บโหมาก็ยังไหลลูกคุณไล่เลยหูจักกุนปอกุนเมหายเลอไม่เต่าคือว่ามันนี่ที่ก็บ่อันนี้กาทาดีนะ ลูกก่อนนึงนี่มันจีกาไม่เต่าไม่เต่านี่มีกาเด้อลูกอ่ะนี่ ไม่กามันใจมัน ลูกกุนไล่หูจักกุนปอกุนแม่หายเด้อไม่เต่าไม่เต่าที่ปลาเต่าเอาย่ำก็ย่ำไหลมันเต่า มาที่มาคบเอาบุบโหมาก็ย่ำไหลมาก็มาคบ นะลูกกุนได้หมูจับกุนปอกุนเมหายแล้วไม่เต่าอ่ะพอได้เต่าช้อนมาเนี่ย บุช้อนเนี่ยมันก็จื้ออะไรอ่ะเนี่ยกากลางหมูกุนได้ก็ท้าทายกับกาทานี่ละ กากลางหมูกุนได้ก็ว่ากากาทาเนี่ยหมูอัน ต่างร้ายก็เลยฟังนะเอ๊ะพราหมณ์ตัวเนี่ยมันจะมีเงินคำสับสมบัติเดียลูกเต่าก็มีซึ่งมาวางมื่อนี้แต่ว่า กำนี้เนี่ย กำก็เขาถึงหูนายอะถึงหูนายหวานนายหวานก็เมื่อเขาได้ถึงนายหวานนายหวานก็อดชุนไว้คุยชุนไว้คุยก็อดถึงนายแสนในอันเจ้าพาแล้วมาในเจ้าเมืองมันน่ะก็เพิ่นมาขับใครท้ามาพราหมณ์ที่มันนี่ว่าโอ้ลูกทุกข่อยนี่แพทย์ทุกข่อย ต้องตัวปิ้นปอปิ้นแม่นี่ขึ้นฮีดกว้างในสมัยนั้นนี่ถ้าลูกกุนได้เลยมันเลี้ยงปอเลี้ยงแม่นี่ หยับเขาคอก เดี๋ยวก็หมูเซลเสียงสมบัตินั่น ผมหูบุญกุนปอแม่ กำนี้ก็ หมูนี้เป็นนายหวานอันเมื่อนายหวานเนี่ยนายชุนไว้คุยเขาก็วางคำมาเลยก็ เนี่ยพราหมณ์เนี่ยของลูกชายเข้ามาชูดีเลี้ยงปัวมันเลี้ยงปัว ถามเลี้ยงปัวก็นี่หมูเซลสมบัติสมบัติก็นี่หมูเซลอ่ะเลี้ยงกระโตก็แล้วเขาคอกเลยนี่กุนหมูจักกุงกุนปัวเมปัวเมเลี้ยงใหญ่มาเนี่ยตั้งเตหน่อยเตเลี้ยงเนี่ยอุ่มหอบมาเนี่ย หมูจักกุนปัวกุนเมเนี่ย เนี่ยพราหมณ์ตกใจแล้วก็เนี่ย ตัวปีจายก็ตัวข่อยที่เลี้ยงตัวกลางก็ตัวข่อยที่เลี้ยงตัวหน่อยก็ตัวข่อยที่เลี้ยงนี่หิมเลี้ยงกันแล้วเนี่ยอันนี้กาทาดีเจอเนี่ยเพราะเถ่าเนี่ยลูกใจคุณได้เนี่ยลูกยิงคุณได้เนี่ยมันหูจักคุณปอคุณเมียเนี่ยเดี๋ยวก็คุณหนุ่มคุณกำก็พักไว้เนาะถามว่าลุงกำเมร้ายนะ แล้วก็มีตัวไรก็มันถักกระจุโซโพมันนี่เด้อก็มาขึ้นพอเลยออกเงินหอมเงินมาตั้งแต่หนุ่มเลยใหญ่มาขึ้นลูกที่เฮินเดียวฟางเงินเฮ้อดูเลยฉันได้เห็ดที่พยอก็เห็ดดีมาขึ้นที่ปอไปแล้วนี่เฮินตัวนี้เฮินตัวเห็ดนี่มันถวาเมื่อเด้อถ้าไพ่วาเมื่อก็คำมือนี่นี่ที่อดชุนจ้างปักเปาอันชุนไว้คุยมาหยับ อันนี้มันดีนะเป็นความที่มันดี อันนี้เป็นความที่มันดีนะว่ามันหูจักคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็ขอพากไว้กับอันนี้นี่กุนเฮาก่อหนึ่งเนาะปิ้นดูก็ขออะไรปิ้นดูแก้วดูแสง เนาะปิ้นดูจางหักปอหักแม่บุญคุณของพ่อแม่เนี่ยปิ้นดูไปดูนางก็คือว่าปิ้นดูจางหักปอหักแม่ เฮาจางหักปอหักแม่หักผู้เฒ่าผู้แก่ในวงญาติเขาคุณเฮาเนี่ยจึงจะมีจีเสียงนะพระเจ้าเทศนามาตาปิตุอุปทานังนะเอตมังกรมุตตามังนะ การอุปทาลุ่มลาปอเมนี่จุยกาวจะจีเสียงวะนะจีเสียงอยู่เยี่ยกำหอกำมาใจเอาก็ปินมังกระอันสูงสุดอ่ะ นะการบุตรจำเริญอันสูงสุดน่ะ ถ้าคุณเนี่ยพูดจักคุณปอคุณแม่เนี่ยเหมือนกอกล้วยเนี่ยแจ๊ดหากเนี่ยนี่ มันเอาต่างอยู่ไหลก่อย 3-4-5 วันเดี๋ยวก่อนที่เหี่ยวแห้งเนาะมันจางยืนยาวเลยชั้นใดก็ชั้นนั้น หรือว่าเหมือนกอใหม่ที่มันแจ๊ดหากแล้ว ปอเมนั่นแหละปิ้นหัก พอชื่อ สายเลือดปอเมหือมา ปอนเขาปอนนำปอเมปอนมาผ่าเครื่องลงหุ่มไว้ปอเมปอนมาเมื่อเขาหูกำกุลกำกวางเดือตั้งใจปีหนึ่งถึงหาว7 8 9 ปีนะใจเหมือนนั่นจุคุณ เนี่ยเฮายิงกายเจียจะกวนตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แม้นว่าพ่อแม่ได้ลงหลับกลับไปแล้วเฮาก็ควรยานำอุทิศพระนาบุญหือ นะเมื่อเขาวาสาอวสาสังขารปีใหม่ เดี๋ยวเฮาได้จิบต้านสังก็ดีก็อุทิศพระนาบุญหือ อันนี้ชุมกวน บางกวนกุนนงกุนกำนี่ถ้าปอมตายแม่มตายก็มกายานำย่อมือหือนี่ก็ไม่นะ ปอห้ามตายก็อีปูยาปูมอนมอนนะมาอันก็เตี้ยวุฒิเตี้ยเวลาหักษาหวานโค้งมาอันเนี้ยซุมกวนพยานำอุทิศพระนาบุญหือผู้ที่โรงดับไปแล้ว เจ้าปอเมยังอยู่ในโรงนี่แหละมันตายเตอก็โกนเดียงรู้ลุ่มลาอุปถาหือดีว่าปอเมน่ะมีกุงกุนมหาศาล ปอเมปิ้นพระเจ้าดิบในเฮินวะ นะถ้าไพ่ได้พมาดพระเจ้านะปิ้นพมาดพระเจ้าดิบหรือผาลหันตาในเฮินก็ กุนนั่นเหมือนใหม่มีหากล่ะนี่เหมือนตุนโกยมีหากนี่ล่ะ จำทางสีบ้านมือได้เหี่ยวล่ะ ก็กุนเฮาก็เหมือนกันแม่นที่หาว่าทุกเขาความขึ้นคำบางได้คือก็ มันก็ต้องดูซุ่มวันหนึ่งกัน อันนี้ขอพาไว้ก็ปมไปเขาเนาะคือหูจักบุญกุลนะเรื่องที่เฮ็ดใจหวานนี่ก็เปิดบุญกุลหูจักบุญกุลของเทวราหวานโค้งนี่แหละ อันนี้นี่ข่าวที่ว่าเทศนาสอนไปนี่ก็เอามาเตรียมแจกนะหือตึงก้นเฒ่าก้นล้มสั่งสอนดูสอนดานเฮาลูกหลานก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็หือหักพ่อหักแม่หักผู้เฒ่าผู้แก่ บางเทื่อพ่อแม่เนี่ย ลูกเต่ามาปันเงินปันเงินสังก็ ปันเงินปันคำปันเงินปันคำสังก็ขอหือมีคำหักกำเปียง นะตุโคปานตีมาสุมมาการวะอิปูยา มีเสือมีผ้าก็เอามาติมมาต้านคุณเฒ่าพอง นะเสือผ้าวัดขึ้นโต๊ะเคียงขึ้นนุ่งกันนั่นก็ นุ่งมินผายละซื้อมาให้ปู่ยาขึ้นเสือน10 20อย่างอันนี้ก็ บ่ซุมกวนเด้อนี่ก็เด้อตัวขี้เงินเปียงก็ได้ดีก็ได้ก็มานุ่งซื้อมาให้ปู่ยาขึ้นอันได้ถูกอ่ะก็ห้านึงอันนี้20อย่างเด้อมาเอาเตือเอา10อย่างก็เอาก็ให้ปู่ตุ้ยก็มันใจเด้อนี่ก็อันนี้ก็ขอฝากกับลูกกับหลานเด้อบ้านด้วยจุผู้จุคนนะจางหักปวงแม่